สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้องๆ วันนี้เราจะมาทำคลิปแก้กระโปรง กระโปรงลูกค้า เอ่อ พี่ทำงานหน้าร้านนะคะ พฤติกรรมของลูกค้าก็ ก็เปลี่ยนไปมากเดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวนี้เขา เริ่มไปเอ่อ ไป เอฟ มา น่าจะ ได้เร็วถูกใจ ลายสีถูกใจแบบถูกใจ แต่สัดส่วนเนี่ยมันจะไม่พอดีเหมือนเหมือนวัดตัวตัด เขาก็เอามาให้ปรับมาให้แก้ อันนี้ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ยาวไป จากที่เอาขึ้นสองนิ้ว สองนิ้วนะคะ ถ้าเราเอาขึ้นตรงเนี้ย ลายตรงนี้มันก็จะสั้นไม่สวย ก็เปลี่ยน เราต้องเลาะท่อนนี้ เอาเอาท่อนบนเนี่ยค่ะ ท่อนบนที่ต่อรูดเนี่ย คือถ้าเราออกสองนิ้วเนี่ย มันจะไม่มีผล มันจะดูแบบ ข้างล่างเนี่ย มันจะดูยังมีลายเชิงอยู่ ถ้าถ้าเอาเชิงออกขึ้นเนี่ย มันจะง่ายกว่า แต่เราก็กลัวลูกค้าเราไม่สวย เราก็ ทำให้เขา เขาจะได้ใส่สวยๆ แล้วเราก็คิดค่าแรงไปเท่าไหร่ ให้สม สมน้ำสมเนื้อสมฝีมือ พฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนไปจริงๆนะ ร้านตัดเสื้อก็ต้องปรับปรับตัว เป็นช่างเย็บทำอะไรได้ก็ทำได้ทำให้หมด นะคะ แล้วเราก็ พอหลุดออกแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็มาลูดลูดลูดให้เท่ารอบรอบสะโพกของกระโปรงเนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วก็ส่วนแขนนี่เดี๋ยวเรามาคิดกันว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้มันสวยได้ได้ง่ายได้ได้ง่ายสุด โอเค จบคลิปจบคลิปนี้เดี๋ยวมีคลิปหน้าต่อนะคะ